สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบนะคะ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่มี ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มารับ บุญเย็นนะคะ ไปไว้นะคะแม่ๆตอนนี้บุญเย็นจะเดินทางแล้วนะคะ นี่คือรถที่มารับนะคะ รถกู้ภัยช่วยช้าง บรรยากาศนะคะทุกคน สวัสดีนะคะแม่ๆวันนี้ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มารับ บุญเย็นนะคะ ไปอยู่นะคะที่ใหม่แล้วนะคะ คุณ หนูนานะคะ ศิลปะอาชานะคะ ก็ มีควานมาประมาณ 2-3 ท่านนะคะแม่ๆดีใจกับบุญเย็นด้วยนะคะ ได้ไปอยู่ที่ใหม่แล้วนะคะ เพราะว่า อย่างที่แม่ๆเห็นนะคะ ก็ เกิดเหตุการณ์นะคะ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ ที่ เกิดขึ้นนะคะ จำเป็นต้องปล่อยนะคะแม่ๆ ก็ควานจากสุรินทร์ก็ ร่วมด้วยช่วยกันโอ้ นอนลงรอเลย นอนลงรอเลยค่ะ โอ้ควานเทน นอนลงรออย่างดีเลย ควานเทน เอานอนลงทำไม
ควานลงไลฟ์ตั้งแต่คุณนาแล้วนะครับผม
พี่เล็กคะ ก็ปล่อยบุญเย็นไปนะคะขอให้ ไปอยู่ที่ใหม่นะคะ ขึ้นรถง่ายๆนะบุญเย็น สองง่ายๆเด้อละ ควานมาช่วยกันนะคะแม่
สรุปง่ายๆเด้อละเด้อนาย
สองง่ายๆเด้อ
เด้อนะซารถแล้ว
พี่เล็กเปิดทางให้ขึ้นรถง่ายๆนะคะ ก็มีควานที่มารัก 2-3 ท่านนะคะ ขอให้บุญเย็นขึ้นรถง่ายๆนะคะ ขอให้ขึ้นรถง่ายๆไปอยู่ที่ใหม่ก็ขอให้เป็นเด็กดี นะคะ เป็นเด็กดีนะบุญเย็นนะ อันไหนที่ไม่ดีก็หยุดทำนะคะบุญเย็น ไปอยู่เชียงใหม่นะคะไปอยู่เชียงใหม่ แม่ดูบรรยากาศนะคะ ก็มีรถมารับเลยนะคะ ทางบุญเย็นนะคะเป็นกำลังใจ ให้ทุกฝ่ายนะคะทุกท่าน
นึกว่าพ่อเอก ขอโทษเด้อเจดา
ขอให้ปลอดภัยนะคะ ให้บุญเย็นไปอยู่ที่ใหม่ก็ให้ค้ำให้คูณให้เป็นเด็กดี ควานเทนนะคะควานเทนเป็นคนเป็นควาน ชีแตกเลย ขึ้นรถง่ายๆเด้อ ขึ้นรถแล้วนะคะแม่ๆ ขอให้บุญเย็นไปอยู่ที่ใหม่ก็เป็นเด็กดีนะคะ ไม่ดื้อไม่ซนกับเจ้าของคนใหม่ มีรถมารับอย่างดีเลยนะคะ รถกู้ภัยช่วยช้าง Elephant Fire Service นะคะแม่ๆ พังบุญเย็นต้องเดินทางแล้วนะคะ ถือว่าขึ้นรถง่ายนะคะแม่ๆ ถือว่าขึ้นรถง่ายนะคะ เพราะว่าควานช้างเยอะมาก ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ พระครูประกรรมคุ้มครองนะคะ วันนี้มีทั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแม่ๆ ก็ขอให้เดินทางครั้งนี้นะคะ ปลอดภัยนะคะ หวังว่าบุญเย็นไปอยู่ที่ใหม่แล้วก็จะเป็นเด็กดีนะคะแม่ๆ เป็นกำลังใจให้ ทุกท่านนะคะ ทุกฝ่ายเลยนะคะ ทั้งควานใหม่เจ้าของใหม่ด้วยนะคะ ขอให้เคสพี่เล็กนี่เป็นเคสสุดท้ายนะคะ
ล็อกไว้สองอันนี้ล็อกไว้เลย ไปถึงนู่น เอาไปมั่นใจเลย เดี๋ยวถึงนู่นมั่นใจเลย ไปถึงนู่น อ๋อ
คล้องพวงมาลัยนะคะ
รับเซ็งตาครับ รับเซ็งตาเซ็งตา เซ็งตาเลย เซ็งตาเลย
ทีนี้ก็ให้บุญเย็นสมชื่อนะคะ แต่พานเทนลงละ พานเทนลงแล้วนะคะ ระบบปิดท้ายแบบไฮดรอลิกนะคะ
ไฮดรอลิกนะคะแล้วก็จะเลื่อนเข้าไปเลยนะคะ ข้อจะเลื่อนเข้าไปข้างในเลย
จะเลื่อนขึ้นรถแล้ว
ทั้งหมอทั้งควานนะคะ แม่ ไม่ต้องห่วงนะคะ
โอ้ไอเลื่อนจะอัตโนมัติ
อ๋อรถจะถอย
อ๋อรถจะถอยเข้า
จะถอยเข้ามาหา คอกนะคะ
ช้างไม่ต้องเดินเลย บุญเย็นต้องเดินทางแล้วนะคะแม่ๆขอให้การเดินทางครั้งนี้นะคะปลอดภัยนะคะ ไปอยู่ที่ใหม่ขอให้มีความสุขนะคะบุญเย็น
ฉี่นี่ตกใจเปล่าอ่ะ ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เครียดไหมอ่ะ เขาตกใจอ่ะ
เขาจะไปดู
ไม่ต้องตกใจนะลูก เย็นไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเดินทางปลอดภัยลูกนะ ตกใจนะลูก
ก็จะมีควานนะคะดูแลไป 2-3 ท่านนะคะ จะมีรถหมอรถอะไรเดินทางแบบ ไปอย่างดีนะคะแม่ๆค่ะ
แม่ไปเยี่ยมพาทูแม่ควานไม่ได้ไรนะคะ เพราะว่าสมหวังกับแม่ควานต้องส่งตังตาไปทำเอกสารที่อำเภอนะคะ ยังไงก็ไปดูที่ช่อง เดี๋ยวไปตามทางช่อง YouTube นะคะเนาะ
ตาก็ยังไม่รู้
เราขึ้นเสร็จนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้านะคะ
ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าจะส่งทางพาไปทำเอกสารที่อำเภอนะคะเนาะ
เย็นไม่ตกใจนะลูกนะไม่ตกใจลูกไม่ตกใจนะเย็นไม่ตกใจลูก
เอกสารที่อำเภอนะคะแม่ๆเนาะ เห็นคุณตาบอกว่า คุณแม่จะแวะไปดูนะคะ โอ้นี่ค่ะทะเบียนนะคะ รถจากโอเคไหม อะไรเนี่ย
บุญเย็นต้องเดินทางแล้วนะคะแม่
กับผู้ใหญ่น่าจะถ่ายรูปด้วย
ปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยนะคะ บุญเย็น
ไปแล้วค่ะบุญเย็นไปเชียงใหม่แล้วนะ
บุญเย็นจะเดินทางไปเชียงใหม่นะคะแม่
มาลุงเหมามาถ่ายรูปกันรูปหนึ่ง
ทีนี้ก็ตามไปดูบุญเย็นที่เชียงใหม่ได้นะคะ
แล้วเดี๋ยวไปดูพัตุลู
เดี๋ยว
มาเยี่ยมลุงเหมาถึง
จะถ่ายภาพหมู่นะคะ
ได้ค่ะหนึ่งสอง รูปนะคะหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอไปเยี่ยมพุตุลูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะคอยส่งข่าว
ครับขอถ่ายรูปกับท่านเลย
มาถ่ายรูป
ครับ
เอามาค่ะ ลุงเหมา
นะคะในนู้น
หมออยู่ข้างใน แล้วผมอยู่ข้างนอก ก็เป็นไว้บอ
นะคะหนึ่ง สอง สามค่ะอีกรอบนะคะหนึ่งสอง
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยภารกิจครั้งนี้ให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะคอยส่งข่าวเป็นระยะการเดินทางของน้องนะคะ
เพราะว่าเป็นของเล็กเขาไม่ให้หรอก
เดี๋ยวตามที่ Facebook ได้นะคะ
เดี๋ยวค่อยคุยกันครับ
เดี๋ยวขอไปเยี่ยมพัทลุง
หนูนาก็แวะมาหาตูรูนะคะ แล้วก็หนุ่มเสกนะคะ ที่บ้านคุณตาหมอนะคะแม่ๆ ขายตูรู
เฮ้ยถ่ายพี่หน่อยถ่ายพี่หน่อย
มาถ่ายรูปกับหนุ่มเสกนะคะ
นู่นอยู่นู่นเห็นไหม
โอเคหมาขอบคุณมากค่ะ ให้กำลังใจนะคะ
ขอบคุณครับ อย่างนี้ต้องเดินต้องสู้ต่อไปแล้วครับมีแต่คนให้กำลังใจ
ค่ะกำลังใจเพียบเลยเต็มเมืองเต็มเมืองเลยค่ะ
สู้แล้วอย่างนี้
ธันวาหนุ่มเสกนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ
ถ้าตามสูง 32
ตูลูเนี่ยเหรอคะ
ครับใช่ครับผม
หน้าตาน่ารัก
หล่อเตี้ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบตูลูค่ะตูลูนี่แบบว่าเป็นเหมือนรถซิ่ง
โอ้ยดูตูรูออนด้วย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ตูรูออนด้วยนะคะ
อะไรนะ เอามาค่ะเพื่อนค่ะเชิญค่ะ ค่ะไม่เป็นไร
นะคะ
คนพื้นที่ครับนั่นแหละใช่ครับ
นะคะหนึ่งเดี๋ยวหนูเห็นภาพเลยค่ะ
เห็นตูลูด้วย
หนึ่ง สองสามค่ะรูปนะคะหนึ่งสอง ค่ะ
ขอบคุณนะคะลูกเก่าขอบคุณมากค่ะ
ไม่กันสั่นหมดแบตแม่ โอ้ตีลังกา
โอ้ย ออนมาก
บ๊ายบายนะตูลูบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายตูลู
บ๊ายบายคุณแม่หนูนาก็
บายบายคุณแม่หนูนาก่อน
บ๊ายบายพร้อมเสียงด้วย
สายอ้อนตูลูสายอ้อน
ลุงเสกอายุเท่าไหร่อ่ะ
40ย่าง 41 ครับผม
ลุงเสกเยอะกว่า
หนุ่มเสกเยอะกว่า
ไปแล้วจ้าแม่ๆนะ
ครับผม
ค่
สวัสดี
ขอบคุณครับขอเดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ะขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ <laughs>
เริ่ม ดีใจเป็นแน่ ตื่นใจเป็นแน่
อันนี้ทะเบียนว999
999
วตอง9นะคะ ขอบคุณคุณแม่ หนูนานะคะศิลปะอาชานะคะที่มารับน้องพังบุญเย็นนะคะ ไปดูแลไปอุปถัมภ์ต่อนะคะ ขอให้บุญเย็นเดินทางปลอดภัยนะคะไปเป็นเด็กดีของเจ้าของใหม่นะคะ
แต่น้ำยังไม่ไหลจะต้องไปเปิดน้ำมาตักน้ำให้ช้างกินด้วยตลาดวิ่ง
วันนี้ก็ มาส่ง พังบุญเย็นนะคะ ไปอยู่บ้านหลังใหม่นะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่มันแตกตรงไหน
ก็เป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัว
ไม่รู้เหมือนกันเลย
ทีมงานหนุ่มเสกนะคะ พ่อหนุ่มเสกพ่อตูรู ก็พลายธันวานะคะให้เข้มแข็งในเร็ววันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งให้กับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคอมเมนต์กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ